เรื่องราวกระหึ่มโลกกันก่อนเลยค่ะคุณผู้ชมขาหลังจากที่หลายๆคนเนี่ยรอคอยซิงเกิลนะคะของหนุ่มซูเปอร์สตาร์ระดับโลกคนนี้น้อง BamBam นั่นเองค่ะล่าสุดปล่อยซิงเกิลมาเรียบร้อยแล้วนะคะและหลายๆคนบอกว่าถูกอกถูกใจมากๆโดนใจมากๆค่ะเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งซิงเกิลที่ได้รับกระแสการตอบรับดีจากคนทั่วโลกค่ะดูจากยอดวิวค่ะคุณผู้ชมขาเปิดตัวมาแค่วันแรกเท่านั้นยอดวิวเนี่ยทะยานไปโอ้โหมหาศาลมากๆ2วันค่ะ25ล้านวิวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วและวันนี้นะคุณผู้ชมขาก็หลายๆคนก็ลุ้นค่ะว่ายอดวิวจะแตะล้านหรือว่าทะลุไปพันล้านหรือไม่ในช่วงเวลาวันไหนนะคะแต่ต้องบอกเลยค่ะคุณผู้ชมขาซิงเกิลนี้ไม่ธรรมดาจริงๆเป็นซิงเกิลแห่งการเจริญเติบโตของน้อง BamBam มากยิ่งขึ้นเราเห็นพัฒนาการนะคะเรื่องของ performance ต่างๆของน้อง BamBam แล้วหลายๆคนเห็นแล้วนะคุณผู้ชมแต่ล่าสุดต้องบอกว่าเป็นซิงเกิลเดี่ยวที่ได้รับกระแสการตอบรับดีมากๆและซิงเกิลนี้มีความพิเศษอีกนั่นคือการ featuring กับศิลปินไทยอย่างน้อง TIMETHAI นั่นเองค่ะ TIMETHAI คนนี้นะคะก็ขึ้นชื่อเช่นกันคุณผู้ชมเจ้าพ่อเพลงแดนซ์เพลงทันสมัยนะคะและ TIMETHAI ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ได้รับกระแสการตอบรับดีในวงการ T-Pop นะคะเมื่อมีความผสมผสานกันเกิดขึ้น BamBam นะคะเลือกที่จะ featuring กับ TIMETHAI นี่แหละค่ะสิ่งที่เห็นมันชัดเจนมากๆความเป็นอินเตอร์มันเกิดขึ้นในซิงเกิลนี้และการเข้าถึงกลุ่มแฟนเพลงขยายเข้าไปได้หลากหลายกลุ่มแฟนเพลงมากยิ่งขึ้นและก็ต้องบอกเลยค่ะว่าซิงเกิลนี้ได้รับกระแสการตอบรับดีมากๆเพราะอย่างที่บอกว่าหลายๆคนรอซิงเกิลของน้อง BamBam และซิงเกิลนี้ค่ะคุณผู้ชมขาเป็นซิงเกิลการร้องเพลงไทยแบบเต็มๆคู่กับศิลปินชาวไทยที่มีชื่อเสียงโด่งดังอย่างน้อง TIMETHAI เนี่ยแหละนะคะคุณผู้ชมในมิวสิกวิดีโอที่หลายๆคนบอกว่าพี่เล็กซี่หนูดูแล้วดูอีกดูไปดูต่อวนไปวนอยู่อย่างนั้น Dancing by Myself หรือไม่มีใครสักคืนนั่นเองค่ะคุณผู้ชมต้องบอกเลยนะคะว่าหลายๆคนเนี่ยดูแล้วก็เห็นนะพัฒนาการความลงตัวความกลมกล่อมของทั้งคู่นะคะระหว่างน้อง BamBam กับน้อง TIMETHAI นั่นเองคือต้องบอกว่าเพลงนี้ค่ะคุณผู้ชมขาเป็นเพลงที่ปล่อยออกมาให้กับทุกคนฟังเป็นเพลงแรกนะคะจาก Hometown อัลบั้ม EP ภาษาไทยชุดแรกของ BamBam นี่แหละค่ะที่เตรียมมาเป็นพิเศษและนำเสนอดนตรีแนว Dance Music นะคะที่แปลกใหม่และไม่ค่อยได้เห็นในวงการเพลงไทยสักเท่าไหร่อีกทั้งได้ร่วมงานกับศิลปินไทยอย่าง TIMETHAI นะคุณผู้ชมอย่างที่บอกว่าความลงตัวมันจึงเกิดขึ้นเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งมิติใหม่ของวงการเพลงเลยที่หลายๆคนเนี่ยรอคอยอย่างมากและ คือต้องบอกว่าการทำเพลงเนี่ยนะคะก็หลายๆคนรู้แหละว่าน้อง BamBam จะทำเพลงในทิศทางไหนทำเพลงในสไตล์ที่ตัวเองรักทำเพลงในสไตล์ที่ตัวเองชอบนั่นเองค่ะและที่สำคัญไปมากกว่านั้นคุณผู้ชมขาเพลงนี้นะคะถูกปล่อยออกมาในโซเชียลในทุกแพลตฟอร์มนะคะและหลายๆคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเพลงนี้มันเข้าถึงคนได้ง่ายขึ้นเพลงนี้เราทำความรู้จัก BamBam ได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นสำหรับคนไทยเพราะว่าเป็นซิงเกิลไทยแล้วก็มีเนื้อหาเป็นภาษาไทยด้วยนะคะและ ต้องบอกว่าอัลบั้มนี้นะคุณผู้ชมขาก็ Hometown เนี่ยอัลบั้ม EP ที่จะพาทุกคนทำความรู้จักกับบ้านเกิดของ BamBam อย่างใกล้ชิดพูดแล้วภูมิใจจังเลยคุณผู้ชมศิลปินนะคะที่เขาดังระดับโลกดังระดับ global แล้วเนี่ยเขานึกถึงบ้านเกิดของตัวเองเขานึกถึงประเทศไทยสักครั้งหนึ่งอยากจะมีอัลบั้ม ที่ไทยอยากจะร้องเพลงไทยแต่ก็ต้องบอกค่ะคุณผู้ชมค่ะน้อง BamBam เป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของคนไทยทั้งประเทศน้องไม่ลืมนะคะบ้านเกิดน้องยังกลับมาทำเพลงหรือน้องยังปล่อยซิงเกิลภาษาไทยให้คนทั่วโลกได้ฟังเสียงเพลงไทยได้รู้สึกซึมซาบถึงเอกลักษณ์อัตลักษณ์ความเป็นไทยนี่แหละค่ะคุณผู้ชมคะเยาวชนคนรุ่นใหม่ที่ใส่ใจเรื่องของบ้านเกิดเนี่ยแหละนะคะคืออีกหนึ่งความภาคภูมิใจและหลายๆคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันนะคะบอกว่าภูมิใจในตัว BamBam มากๆดีใจมากๆที่ BamBam เนี่ยนะคะ ทำอัลบั้มนี้ออกมาให้กับแฟนๆซึ่งก็ต้องบอกเลยค่ะว่าซิงเกิลนี้เป็นอีกหนึ่งซิงเกิลที่อยากให้ทุกคนได้ฟังและคุณจะหลงรัก BamBam มากยิ่งขึ้นเหมือนที่เล็กซี่ได้สัมผัสนะคะในซิงเกิลนี้ใน MV นี้และเรารู้สึกในทันทีว่ารัก BamBam เพิ่มมากยิ่งขึ้นและเชื่อแน่ว่าหลายๆคนเนี่ยรัก BamBam เพิ่มมากยิ่งขึ้นและจะรักบ้านเกิดของตัวเองภูมิใจในบ้านเกิดของตัวเองและรักประเทศไทยมากยิ่งขึ้นผ่านบทเพลงที่น้อง BamBam นำเสนอให้กับทุกคนได้ฟังกันนะตอนนี้ไปหาฟังได้ในโซเชียลทุกแพลตฟอร์มนะคุณผู้ชม search ไปได้เลยคำว่า Dancing by Myself นะคะหรือไม่มีใครสักคืนของ BamBam เนี่ยแหละค่ะ search คำว่า BamBam ก็ได้ภาษาไทยก็ได้คุณผู้ชมค่ะเพลงนี้ก็จะเด้งขึ้นมาเลยยอดวิวเนี่ยโอ้โหทะยานสูงขึ้นเรื่อยๆเลยนะคะก็ภาวนาค่ะให้แตะ100 ล้านให้แตะพันล้านในเร็ววันนะคะ